ไมเกรนเป็นอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แต่ในหลายๆคนที่ไม่เคยเป็น อาจจะนึกไม่ออกว่ามันทรมานแค่ไหนใช่ไหมครับ ไมเกรนจะมีลักษณะอาการที่ทำให้รู้สึกปวดหัวตุ๊บๆข้างเดียว หรืออาจเป็นทั้งสองข้าง มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของผู้ป่วยเป็นอย่างมาก เพราะในบางรายอาจมีอาการปวดยาวนานถึง 72 ชั่วโมง ซึ่งถือว่านานมากๆเลยนะครับ ส่วนสาเหตุยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเกิดมาจากอะไร แต่ทางการแพทย์คาดว่ามีผลมาจากยีนในร่างกาย รวมถึงสิ่งกระตุ้นต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย ความเครียด การรับประทานอาหารบางชนิด การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว เช่น แสง สี เสียง และกลิ่น โดยคนส่วนใหญ่จะรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการปวด แต่ก็ยังมีวิธีรับมือกับไมเกรนแบบไม่พึ่งยา ที่สามารถช่วยบรรเทาอาการได้นะครับ ทำได้โดยหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ให้ลองสังเกตตัวเองว่าขณะที่เกิดอาการ เราได้สัมผัสกับสิ่งกระตุ้นใดบ้างที่ทำให้ปวดหัว ก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยนั้นๆ หากมีอาการปวดไมเกรน ให้หยุดพักหรือหาที่สงบสงบ พร้อมนวดบริเวณที่ปวดและประคบเย็นที่ต้นคอ ก็จะช่วยให้อาการปวดเบาลงได้ ทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่อดนอนหรือนอนมากเกินไป แต่หากมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ร่วมกับอาการมีไข้สูง และมองเห็นภาพไม่ชัด พูดไม่ชัด ให้รีบมาพบแพทย์ทันที เพราะอาจมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆ ที่อาจไม่ใช่อาการของไมเกรนได้ และที่สำคัญ อย่าลืมเข้ารับการตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ เผื่อว่าพบความผิดปกติ จะได้วางแผนรักษาให้ทันท่วงทีนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ความห่วงใยมีให้เสมอ โรงพยาบาลธนบุรี
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดูแลสุขภาพดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thonburi Hospital Channel นะคะ